สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณชายเมืองอุดรมาแนะนำพ่อพันธุ์หลักของซุ้มเพชรทองอิน หรือว่าเพชรทองอินฟาร์มเนาะ อันนี้เจ้าอินทรีทองนะครับ ตัวนี้ชื่ออินทรีทองนะครับ ลักษณะพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ เบิ่งตาเขาครับ ตาใสแจ๋วเลยนะครับ อันนี้เขาเอิ้นตาปลาหมอ เห็นบ่ หงอนก็สวยงาม แล้วก็ปากใหญ่ครับ ปากเป็นร่องน้ำ คออย่างใหญ่เลยนะครับ หน้าเอิก หน้าเอิกอย่างใหญ่เลยครับ มัดขาอีก มีแต่แนวใหญ่เลยครับพวกนี้ สุดยอดพ่อพันธุ์ของเพชรทองอินฟาร์มนะครับ เจ้าอินทรีทองนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจ้าอินทรีทองนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ ลูกเขาได้ประมาณจัก 20 ตัวแล้วนะครับ ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่นะครับ หงอนสวย หน้าสวยนะครับ หน้าหล่อเลยทีเดียวนะครับ ปากใหญ่นะครับ คอก็ใหญ่ ตันจื้อลือเลยครับ เนี่ย ทรงนักมวยเลย ไก่นักกีฬานะครับ หน้าเอิกบักใหญ่เลย มื้อนี้มันกินข้าวอิ่มเนาะ ให้กินข้าวอิ่มนะครับ หน้าแข้งนะครับ โอ้ เป็นตาย้าน เป็นตาย้านหมอนี่นะครับ น็อกมาแล้วห้าไฟต์ ห้าไฟต์รวดครับ นี่กำลังถ่ายขน ก็เลยมาเฮ็ดพ่อพันธุ์ เจ้าอินทรีทองนะครับ ฝากติดตามได้เลยครับเด้อ เพชรทองอินฟาร์มนะครับ เจ้าอินทรีทอง เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้องลูก เบิ่งกล้อง อ้าว นั่นเห็นบ่กล้อง หงอนก็งาม หน้าหล่อนะครับ ตาดุเลยทีเดียวนะครับ ตานี่จังซี่เลย บ่ยอมแพ้ไผเลยนะ คอก็ใหญ่นะครับ ตันจื้อลือเลยครับ ย่างใส่อย่างเดียวนะครับ เจ้าอินทรีทองนะครับ พ่อพันธุ์เพชรทองอินฟาร์มนะครับ ซุ้มเพชรทองอินนะครับ กำลังดัง กำลังสิปั้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามแน่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณชายนำเด้อครับ เยี่ยม